ผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา เพื่อขอรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านขุนด่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 225 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมด 36 ไร่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนทั้งหมด 127 คน บริหารงานโดย นายอัศนัย วารีศรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูธุรการ 1 คน และแม่ครัว 1 คน โรงเรียนมีแนวทางการดำเนินงานและผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา เพื่อขอรับรางวัล IQA Award ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ บุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียนบ้านขุนด่าน และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา ที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ เป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาของการจัดการศึกษา วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา และบริบทของสถานศึกษา กำหนดเป้าประสงค์ในการพัฒนาคุณภาพ ในการจัดการศึกษา 3-5 ปี โดยให้มีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และบริบทของโรงเรียน มีการจัดทำคู่มือแนวทางการประเมินตัวชี้วัด เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เพื่อให้มีการบรรลุตามระดับมาตรฐานที่วางไว้ และนำผลการประเมินภายในและภายนอก มากำหนดเป้าหมายในความสำเร็จในปีการศึกษาถัดไป องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนบ้านขุนด่านมีระบบการบริหารจัดการตามรูปแบบขุนด่านโมเดล สู่การพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนทั้งระบบ โรงเรียนมีการสื่อสารทั้งการประเมินภายในและภายนอก เพื่อสร้างความตระหนักให้แก่บุคลากร และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความเข้าใจในการจัดการคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนการปฏิบัติงานประจำปี เพื่อให้ครอบคลุมในการจัดสรรทรัพยากรในการสนับสนุนคุณภาพการศึกษา การจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา มีการนิเทศ ติดตาม และตรวจสอบ การดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการทบทวนงาน มีการใช้กระบวนการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC อย่างกัลยาณมิตร ในการปฏิบัติงานของบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินระดับห้องเรียน มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ mRNA Model หรือนวัตกรรมจากห้องเรียน การเรียนแบบร่วมมือรวมพลัง จัดให้มีกระบวนการพัฒนาร่วมกัน การสังเกตชั้นเรียน และการสะท้อนผลของการเรียนรู้ การพัฒนาผลการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ที่มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภายใต้วงจร PDCA ส่งผลให้การดำเนินงานของแต่ละฝ่ายเป็นไปอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขุนด่าน ภายใต้การดำเนินงานของขุนด่านโมเดล มีการประเมินคุณภาพภายในระดับห้องเรียน ตามมาตรฐานของการศึกษาของสถานศึกษา มีการประเมินด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย เชื่อถือได้ตามบริบทของสถานศึกษา ตามกฎของกระทรวง การจัดทำธุรการในชั้นเรียน มีการกรอกในโปรแกรมสำเร็จรูป เพื่อให้ข้อมูลเป็นปัจจุบัน ง่ายต่อการจัดเก็บ และมีคณะกรรมการประเมินคุณภาพ ที่ประกอบไปด้วย ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งภายในและภายนอกของสถานศึกษา มีการจัดส่งผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ผ่านระบบ ESA และสื่อสารกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการเผยแพร่นวัตกรรม กิจกรรม อย่างเป็นสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บเพจของทางโรงเรียน เพจ Facebook ของโรงเรียน และยังมีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทาง YouTube ของโรงเรียนอีกด้วย องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษา และคุณค่าต่อวงวิชาการของโรงเรียนบ้านขุนด่าน มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพที่ก่อให้เกิดประสิทธิผล โรงเรียนบ้านขุนด่านสามารถสร้างนวัตกรรมที่ก่อให้ประโยชน์ต่อวงการวิชาการและสังคมอย่างเป็นรูปธรรม จากการประกันคุณภาพภายในโรงเรียน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาดังนี้ เกียรติบัตรโรงเรียนบ้านขุนด่าน มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ขุนด่านโมเดล ที่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นแบบอย่างได้ โล่รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม รูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ที่ประสบความสำเร็จ และเป็นแบบอย่างได้ประจำปีการศึกษา 2563 ถึงปีการศึกษา 2564 โล่รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม กิจกรรม ปปช สพทน้อย ปปช สพทชุมชน ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา 2564 โล่รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม กิจกรรม ปปช สพทน้อย ปปช สพทชุมชน ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา 2565 โล่รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม กิจกรรมถอดบทเรียนสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ภายใต้โครงการ Best Practice โรงเรียนสุจริตประจำปีการศึกษา 2564 โล่รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม กิจกรรมถอดบทเรียนสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ภายใต้โครงการ Best Practice โรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา 2565 เกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศ ผลงานที่มีคุณภาพระดับดีเยี่ยม การคัดเลือกรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จ ประจำปีการศึกษา 2564 เกียรติบัตรรางวัลเหรียญเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับชั้นประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ ผู้ที่มีผลงานดีเด่นที่ประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกียรติบัตรรางวัลเหรียญเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับชั้นประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ ผู้ที่มีผลงานดีเด่นที่ประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกียรติบัตรกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice สำหรับผู้บริหาร ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา 2564 เกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ ในการนำผลการประเมิน RT NT และ O-NET ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประจำปีการศึกษา 2564 เกียรติบัตรการเข้าร่วมกิจกรรมวันวิชาการและนันทนาการสำหรับการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนตามโครงการการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2566 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดง เกียรติบัตรการเข้าร่วมเป็นวิทยากร การดำเนินโครงการตามโครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2565 การรับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รอบที่ 3 ปีการศึกษา 2566 ถึงปีการศึกษา 2570 เกียรติบัตรโรงเรียนแกนนำขนาดกลาง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมการวิจัยประจำปีการศึกษา 2564 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เกียรติบัตรเด็กชายธีรพัฒน์ สุรพล สอบได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์ ร้อยละ 97 สูงสุดอันดับ 1 NT ปีการศึกษา 2563 เกียรติบัตรโรงเรียนที่มีนักเรียนได้คะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทย ปรนัยสูงสุดของเขตพื้นที่การศึกษา คะแนนเฉลี่ย 72 คะแนน ในการทดสอบโอเน็ต ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้ผ่านการประกันคุณภาพภายนอก รอบที่ 4 จาก สมศ. ของปีพุทธศักราช 2566 ถึงปีพุทธศักราช 2570 รางวัลดีเด่น การขับเคลื่อนและพัฒนาการนิเทศภายในสถานศึกษา การนิเทศวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลการนำเสนอผลงานระดับดีเยี่ยม กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ของผู้บริหารสถานศึกษาระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีงบประมาณ 2566 ด้านการบริหารผู้เรียน ด้านการบริหารการจัดการ การเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนมีทักษะในการอ่าน การคิด การเขียน และการสื่อสาร ที่กำหนดไว้ในแต่ละช่วงชั้น มีการจำแนก แยกแยะ ไตร่ตรอง และการพิจารณาเหตุผลอย่างรอบคอบ โดยใช้เหตุผลในการตัดสินใจในการอภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการแก้ปัญหา ผู้เรียนสามารถรวบรวมความรู้ได้ทั้งตนเอง และมีการเชื่อมโยงองค์ความรู้และประสบการณ์มาใช้ เป็นแนวคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เช่น ใบงาน ชิ้นงาน และผลผลิต การสื่อตำรา และการสร้างสรรค์ และมีคุณภาพ ผู้เรียนบรรลุและมีความก้าวหน้าตามหลักสูตรของสถานศึกษาในด้านต่างๆ กระบวนการต่างๆ ทักษะ รวมทั้งมีความก้าวหน้าในการทดสอบผลระดับชาติ RT NT และ O-NET ผู้เรียนมีความรู้และเจตคติที่ดี พร้อมที่จะศึกษาในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมและจริยธรรม เคารพในกฎกติกา มีค่านิยมและจิตสำนึกตามที่สถานศึกษากำหนด โดยที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย และวัฒนธรรมอันดีงาม ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าของความเป็นไทย ร่วมมือร่วมใจในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ภูมิปัญญาไทย นักเรียนอยู่บนพื้นฐานการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล เพศ วัย เชื้อชาติ และศาสนา ภาษาและวัฒนธรรม และประเพณี ผู้เรียนมีการรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ สังคม และการกล้าแสดงออกที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เข้าใจผู้อื่น ไม่มีความขัดแย้งกับผู้อื่น เคารพผู้อื่น สถานศึกษาจึงกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจไว้อย่างชัดเจน ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น วัตถุประสงค์ของแผนและการศึกษาแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาลและหน่วยงานต้นสังกัด รวมทั้งทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม สถานศึกษาสามารถบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาได้เป็นอย่างระบบ ทั้งในการจัดการวางแผนคุณภาพการจัดการศึกษา การนำแผนไปปฏิบัติ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และมีการปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารจัดการอัตรากำลัง ทรัพยากรทางการศึกษา ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีระบบการนิเทศภายใน มาใช้ในการพัฒนาบุคลากร ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการวางแผนและพัฒนา ร่วมรับผิดชอบต่อการจัดการศึกษา สถานศึกษาดูแลเกี่ยวกับการบริหารงานวิชาการ ทั้งทางด้านการพัฒนาหลักสูตร กิจกรรม การวางแผนพัฒนาหลักสูตร ที่เน้นผู้เรียนรอบด้านตามวิถีชีวิตจริง ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย สถานศึกษาส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ และการจัดให้มีการเรียนรู้ทางด้านวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนางานและการเรียนรู้ของผู้เรียน สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก สภาพแวดล้อมทั้งทางสังคม ที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ สถานศึกษาจัดระบบการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของทางด้านสถานศึกษา จัดกิจกรรมตามมาตรฐานของการเรียนรู้ ตามตัวชี้วัดของสถานศึกษา ผ่านกระบวนการคิด การปฏิบัติจริง และการจัดการเรียนรู้เฉพาะกับผู้ที่มีความจำเป็น ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการกล้าแสดงออก การแสดงความคิดเห็น และนำความสามารถและผลงานไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และภูมิปัญญาท้องถิ่น นำมาใช้ในการจัดกระบวนการการเรียนรู้ โดยการสร้างโอกาสให้กับผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง จากสื่อที่หลากหลาย ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการชั้นเรียน การสร้างปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ให้เด็กรักครู ครูรักเด็ก และเด็กรักเด็ก เด็กรักที่จะเรียนรู้ และสามารถที่จะเรียนรู้ร่วมกันได้อย่างมีความสุข การประเมินตรวจสอบ การพัฒนาคุณภาพ การเรียนรู้อย่างเป็นระบบ อย่างมีขั้นตอนในการใช้เครื่องมือ และมีวิธีการวัดและการประเมินผลอย่างเหมาะสมกับเป้าหมาย มีความเหมาะสมกับการเรียนรู้ และให้ข้อมูลย้อนกลับในการปรับปรุงการพัฒนาการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านขุนด่านมีผู้บริหารที่มีสภาวะผู้นำ เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และผู้ที่มีส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการส่งเสริมให้บุคลากรเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ กับการร่วมพัฒนาระบบ การประกันคุณภาพภายใน การส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่นวัตกรรมในการประชุม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการแบ่งหน้าที่ดำเนินการตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีการจัดข้อมูลสารสนเทศที่เป็นประสิทธิภาพ เป็นปัจจุบันเชื่อถือได้ ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งทางภายนอกและภายในของสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนบ้านขุนด่านสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างดีมาจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านขุนด่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ขอขอบพระคุณค่ะ